มึงกันนะ
แม่ก็ยังบอกแล้วเนาะโอ้กูปากเหงา
ปาด นี่ปลาดุกสดๆเฮาพี่น้อง ไอ้ซิดเป็นไงปลาปลาดุกอ่ะพอดีป่ะ
แซ่บ
แซ่บมันป่ะ
ห่อนกำลังห่อนพอดีพอดีนะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยครับผม สวัสดียามค่ำๆครับพาพี่น้องมาเบิ่งสวน <laughs> สวนดอกไม้ บักม่วงกำลังออกลูกพี่น้อง สวัสดีจ้าแม่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งนาอาซัน นี่พี่น้อง มันนี่มากินข้าวอยู่ทุ่งนา นี่ครับ ทุ่งนาอาซัน นี่มีบ่อป่าครับพี่น้องนาอยู่นาอยู่ครับ กำลังติดไฟอยู่ครับ นาอยู่มากเลยลมลื่นดีครับ เป็นตานอนเว้นนี่เนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงก็มีบักมี่ก็มีขี้เหล็กก็มี มากับแม่บ้านกับแม่เฒ่าครับ แม่เฒ่าสองแม่เฒ่าละ คุณ กำลังเก็บขี้เหล็ก
อีหยัง
ตกเดินเอาวิกไง
บ่เป็นไรเอาไปเทศสิ
พาพี่น้องมาเบิ่งป่าบ่อป่าครับเนี่ย บ่อป่าน่าซิดเพิ่นเลี้ยงไว้ครับเป็นปลาดุก ปลาดุกปลาขาวตะเพียน โอ้ปลาหลายเหม็นข้าวปลาเลยก็จะหลายครับพี่ดอก นั่น นี่แนวหล่อครับ นั่น โอ้ ตุบตับตุบตับระบาดนี่พี่น้อง อันนี้ปลาดุกบ่เนี่ย ปลาดุกกับปลานิลพี่น้อง เลี้ยงไว้พี่น้องเบี้ยกายถึกเขามาหลักครับเจ้าของบ่ได้อยู่เฝ้า มีนอนยังเห็นเขามาหลักช็อตตายหมดเลย โอ้ยบ่ได้เหตุกันเนาะพี่น้องเนาะ แบตเตอรี่มาช็อตเอาวันนี้ไหม ตายหมดบ่ด้วยเหรอพี่กาย ปีนี้เลยนอนเฝ้าครับ บ่น่าเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะหาอาหารในบ่อนี่แหละครับไปกินครับพี่น้อง
ข้าวเย็นข้าวเย็น
นี่ น่ะสิเราจะว่านแห
อันหมอหมานก็อยู่กับแห่เด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ยขันมันหลายปานนี้ประมาณที่จะวางได้แล้ว
บ่ได้อยู่น้ำคนไทยดอก
<laughs> บ่ต้องแตกมาก โอ้อะญะอะญะบัดนี้ซะเบิ่ง บ่ใส่ใส่เสียกเนาะใส่เสียกบ่ต้องมาได้ลงน้ำ
หมานบ่ตึกห้าวบ่ได้ตึกงุ้มหมานบ่หมานก็อยู่น้ำแห
ผมว่าที่ยกขึ้นไหวบ่คิดว่าตามบ่
ปลามันเคยตึกดู
เด้ อืม
ก้อนมันก้อนกระตึก แต่ว่าปลานิ่นเนี่ยลบเป็น
แต่ลูกแหบ่ลงบ่ทัน มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
เงียบแท้ ชุบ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 อ๋อ
อยู่พอโตบ่
อ๋อ
ตามบ่ตามบ่
ถือไม้คือถือหยังเนาะบาดนี่
เออ โอ้เดือกอยู่ดอก ได้กินอยู่ได้กินอยู่ พวน โอ้ คุณพี่น้อง บาดปลาดุกตัวนั้นไหม มันกันนะ
แม่ก็ยังบอกแล้วเนาะ กูปากเหงา
บาด
ปาดปลาดุกเกินมันงามมาแท้
ปลาดุกมีตัวเป็นตะพัดเพชรดีแท้
ดังหลับ
เนี่ย
เนี่ยเอาบาทเดียวเนี่ย
บาด
มือออกมาคัก
เอาเขาจะเลือกกินเอาครับพี่น้องมื้อนี้ ตัวใดน้อยๆเขาก็จะปล่อยคืนล่ะ นี่ไง ปลาดุกไหม เหลืองอาราม
เดี๋ยวบอกข่อยเอาเนาะ
เอาเอาเดี๋ยวผมปลดปลาได้พี่น้องเด้อ พี่น้อง ปลาเขาจะเห็ดกินแมลง ปลาดุกตัวงามเลยครับ กับปลานิลสองตัวคัดตัวใหญ่มากินครับตัวน้อยเขาก็ปล่อยคืน โอ้ยปลาดุกนะแต่ผัดเผ็ดเนาะ ผัดเผ็ดแซ่บเด้ผัดเผ็ดสดๆนั่นแหละ ผัดปลาสดได้แซ่บผมว่า เดี๋ยวให้แม่บ้านคว้าปลาอยู่ครับ เห็ดเมนูใด
ต้มสิย่างจ้า
โอ้ที่ต้ม
ย่างแล้วก็ผัดบ่
ต้มปลานิลสองตัวเนาะแล้วก็ย่างปลาดุก แล้วก็ผัดปลาดุกครับสามเมนูครับพี่น้องนี่ก็ เด็ดอันนี้อยู่ครับผักขี้เหล็ก เด็ดขี้เหล็กย่ำคืน <laughs> ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็นั่งเว่ากันพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศยามแลงที่บ้านนอกครับตั้งอยู่วัด อากาศบริสุทธิ์ครับที่ทงนะ พี่น้องเขาก็จะตำพริกแกงครับ นี่ตำพริกแกงเองเลยครับมื้อนี้เขาจะเมนูผัด ปลาดุก นี่ตำเองเริ่มจังแซ่บครับพี่น้องซื้อมามันบ่ค่อยแซ่บหรอกครับมันบ่เข้ากันครับ นี่ก็ย่างปลาดุกอยู่ครับสองตัวครับอันนี้ เขาจะต้มน้ำทะเลบ่ได้ต้มครับว่ากับข้าวหลายเลยก็เลยบ่ต้มเนี่ย ปลามันมันเลยพี่น้อง เฮ้ยคักคักคักไปตำพริกแกงครับ มาครับพี่น้องเขาก็จะพัดครับวันนี้ ผัดเผ็ดปลาดุกผัดแบบสดๆเลยครับ
พอแล้วอันเดียวกันนี่อือ
อันเดียวกันแหละซีอิ๊วขาว
มันก็ละยี่ห้อซื่อ
เสียแล้วถือว่าอะไรปะ
พริกแกงเขาตำเอง มันหอมอยู่แล้วครับพี่น้อง
เอาอันตำกับหอม
โอ้ ตามหอมหนึ่งหัวมันบ่แหลก ผัดให้มันหอมครับพี่น้องผัดให้มันแปะใหม่หมดละมันจังหอมครับ
ไปหัวเขาเย็น
อืม
เล่นบ่
โอ้หอมคักเลยเอาใส่เลย นี่ปลาดุกสดๆเฮาพี่น้อง
ลูกบอกว่าเป็นปลาดุกนะ
<laughs>
จ้า เออมันจับสายพอโทรมาเอาไม่พูดเลยนี่ท้าแป้งทำน้องสิ จ้า
เขาผัดให้เข้าเครื่องเรียบร้อยเขาก็ใส่น้ำครับ
ว่าเป็นตาแซ่บแท้
เติมน้ำให้มันสุกจักหน่อยเขาก็จะมาปรุงเครื่องครับพี่น้อง แซ่บแท้นะวิง มึงตะหุ่นคนเห็ดนี่นะแซ่บบ่แซ่บ <laughs> แค่บ้านพัดมื้อนี้ แซ่บแท้พี่น้อง มึงตะหุ่นมึงตะหุ่นคนผัด
จากไหนจะแซ่บบ่แซ่บหรอก ปรุงเลยบ่ จะเขาเนี่ย
ปรุงเลยอืม ได้เวลาปรุงแล้ว
นี่มันคือหมดมา โอเค ดีจักหน่อย
รสดี
อ่า ผงนัว
มีหลายแบบหลายอย่างพี่น้องผัดปลาดุกบางทีก็ผัดแบบทอดเนาะ บางคนก็ผัดแบบสด แต่ว่าผมแบบสดๆก็จังแซ่บครับพี่น้อง ปรุงเครื่องไปครับพี่น้องซอสฝาเขียวครับ
เอาละ พอเขาใส่อันรสดีน้ำเลยดิ
อืม หอมห่วยห่วย
น้ำลายแตก มันแห้งน้ำแห้งก็น่าจะใส่ได้แล้ว มันมีอันนั้นเนาะแต่ใช้เนาะพอเนาะ
อืมก็ใช้ใส่พริกไทยสดใส่ก็คักเลยเด้แต่ว่าเราก็อยู่ทงเนาะพี่น้องเนาะมันบ่มีดอกเนาะมันนั่น
ไม่ทง สมมุติเอา
<laughs>
ไหนคือว่ามีเบียร์ไหม
ผู้เฒ่าทาบ่ไหว หิวข้าวแล้วมันนะ
เจ้เอ้ย
ทุกแล้วเนาะ
สุกแล้ว กินมึงดูพอดีบ่
อืมพอดี
พอดีแล้วบ่
โอ้คุณแม่นของมึง นี่แหละ
ใส่ผักนี่
ใบกะเพราใบกะเพรากับ
ใบบักหูด
ใบมะกรูด ลงเลยพี่น้อง แซ่บปลาขึ้นมาใหม่ๆเนาะ
โอ้ย
เสร็จแล้วจ้า
แต่แซ่บป่ะพี่น้อง หอมคักเด้อนี่
กินกันนะจ้า
สดๆจากบ่อ เนื้อหวานๆนะพี่น้องเอ้ย
กินมันหมดกัน
หอยตัวเก็บบ้าง ไม่ใหม่หลาย อ่าฮ่าฮ่าแซ่บแซ่บ
มาเด้อครับพี่น้อง
เผ็ด
กินข้าวแลมกันนะครับ กับเมนูเนี่ยครับปิ้งปลาครับปิ้งปลาดุก
อืมปลาเนี่ย
อ้อมหอย
อ้อมหอยก็มีปลาดุกก็มีนี่ปิ้งปลาปลานิล
มามามาปลาสดๆปลาจากบ่อ
ปลานิ้นก็มี
ขึ้นจากบ่อบางหันละ
เอาผัดเผ็ดจังไดก็มาเผ็ดแท้
นี่
เอา
อ้อมหอยเฮา
เขาสั่งคนที่ว่าผัดเผ็ดดิ
เผ็ดดีแม่
เออผัดเผ็ด
เอ้า สมซื้อดีเนาะผัดเผ็ด
หอมออมหอยก็มีเอาหอมหอยต้อง
<laughs> ผู้เฒ่าธรรมดากินเผ็ดบ่ได้ครับ
มามาจูบตัวกัน
นี่เด้อครับผัดเผ็ดปลาดุกอ้อมหอย
ออมหอยจูบตัวกัน
อ้อมหอยอ้อมหอยย่างปลาครับมาเด้อมาเด้อพี่น้องทุกคนครับ
หอมที่รัก
อืม
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นไดนะสิทธิ์
ครับเอา
แซ่บ
โอ้ย
ปลาใส่ จางใช่ไหม
จางอย่าง
จางอันนี้
นี่อย่าง
อ้อมหอย นะสิทธิ์เป็นไงปลาปลาดุกอ่ะพอดีบ่
แซ่บ
แซ่บมันบ่
หอนกำลังหอนพอดีพอดีนะ
เยี่ยมเลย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 
เยี่ยม
<laughs>
งานมันมาเยี่ยมเลยเหรอครับ
อืม เอ้ย
มามากลางทุ่งพื้นบ้านทุ่งนาอาซันปีนี้
แม่นครับ อากาศปลอดโปร่งธรรมชาติ
อ้าว ธรรมชาติ
อากาศบริสุทธิ์ แบบบ้านๆเฮาล่ะครับพี่น้องอยู่ทงอยู่ไฮ่อยู่นะ
เมื่อบอกหวยก็จะมาปวดมาเหลียแต่ละมวน
ทุ่งนาอาซาน
บ่มีไม้จิ้มเนาะ
จัดให้ตามเมนูที่มี
จูบไหม จูบเอาไปได้ปะ
จูบบ่ได้ไหมลูก
<laughs> ต้องเอาใหม่
เขามันหอยสาหอยบ่อยเป็น
อืมเต็มปากเต็มคอ
หอยซ้ายบ่
อืมบ่เป็นหอยขัวไหม
คล้ายๆหอยซ้ายเนาะบางตัวนะแม่นบ่
หอยจุกหอยจุก
หอย
หอยจุกไม่แพ้
กินบ้างอันนี้กัน
มาเด้อครับพี่น้อง กินขำกันนะครับ แซ่บแซ่บ
ปิ้งปลากับอ้อมหมกหอยเดี๋ยวกำไรแม่นอ้อมหมกหอย
<laughs>
อยู่กลางทุ่งกทม กลางทุ่งสารคาม
ก็มายามเว้นนี่ไปตะเบิ่งเนาะบรรยากาศมันดีแต่นะ
ถ่ายมุมนั่นมุมนี่จะมาตัดต่อใส่
มันบ่เย็นง่ายมันเย็นง่ายก็งามอยู่มันเย็นนี่
มันเย็นดับผมเนาะ
อืม
อืม
โอ้ปิ่งปลาดุกกระแสบ
น้อยมันข้าวโพด
แล้วไปเอียบไปกินแต่ละตัวแซ่บแซ่บเนาะ
พื้นที่เขียวน้อยข้าวโพดพื้นที่
อืม
เค็มบ่แม่ปลาดุก
เขียวนี่เนาะ
กินทุกมื้อ
อ๋อ
เค็มบ่พอดีเลย
ขัน มักไม่ได้ดีๆจัง
อืม
กินทอดกินแซ่บ
แกงแค่นั้นมันสุกดีแซ่บเนาะปลาดุกเนาะ
ปิ่นตุยนี่คือหอดปลาใส
มาแกงก็ไม่สมละมันนั่นตัก
มาหมั่งหัวอยู่
หลายก้อนอยู่ว่าสิใส่บาตร
ครับ
มาเอาไป
หาเอาไปกินมาตากัน ไม่เห็นหอดเงินไม่เห็นหอดถุงไม่เห็นหอดหยัง
<laughs> โอ
มื้อวันพ้ระ
ใครเนี่ยคันเป็นบ่ได้ทอดปลากระดีไว้หลายตัวมันเป็นบ่ได้ใส่บาตรมัน
อืมปลากระดีเด้อ
ปลากระดีปลากระเดิด
ก็เดียว
เดียวกันเลยดองพะนะ โอ้ยเขาบ่จักปลากระดีถนนมีแต่ปลากระเดิดบ้านเฮาถนน
เพราะคนนี้แบบน้อง
อืม เดียวกันละพะนะ
กินอ้อมมาคอยคิดพออาย
เรียกตัวปลาแดกบอง
มึงถือแม่แย่
จูบบอกหอย
ดูดพลาดดูดใส่บ่คอยลงคอเบ้อเปิดว่าปั๊บเปิดว่า
ว่าไป
เบ็ดพะนะ
ไป
น้องไหนเห็นบ่
ใบ
คือเห็น
เดี๋ยว
มาทันอยู่
เบอเบอเปิดว่าเนี่ย เปิดว่า
ไม่ได้ยำอยู่วัน เบ็ดพะนะ
เอาละวิ่ง ล้างมือเลยสิ
อืม
เอา
ไปปอกกันนั่นไว้เถอะ
กินแตะก้อนหมูไหม
มื้ออื่นจะเอาไปตำ
นี่ยัง
เนี่ยให้กี่เจ้า
อืม
ย่างไปตำ ตำนี่อืม
เอากินกล้วยอีกวันนะ
เป็นต
มันไม่ก็ตาม
อืมแล้วก็กับนี่เนี่ย
เป็นมัน
เปิดจากสวน หักลงอีก เจอกันมันหักลงหนึ่งสองอัน
มันบ่เอวมันมาแก่
มันโอเคหักลงจะมันก็สุกอยู่เขาต้องกันนี่ละ
แซ่บอยู่ที่ลูกหวานอยู่
นี่มันจะหัก
ทำนี่ล่ะแม่กินบ่เต้า
มันจะหักเหมือนนี้มันจะบ่ได้ใส่หมุนเอ็นซีจะเสียอยู่เลย
มือ มือนึงเอา
มันอยู่ในสองสี่
มือนึงให้แม่ไป
หาแต่กล้วย เออ
อืม
บ่ได้กินดอกเบี้ยเลย มีแต่สง
คือว่าพาสี่สองสองวะ
ตัวคือว่าสิซื้อรูดสองสอง อืมเจ้าสี่ห้ามัน
จัก
เอ้ก็ซื้อสิบเจ็ดนั่นแหล้ว
บัดฟ้ามาสวนสื่อเลขได้บัด
เอา
เนี่ย มันก็จังอีหลี
เป็นผู้ใดละส่วนล่ะหึ
มื้อนี้มื้อนี้ข่อยบ่สวนข่อยบ่สวนเจ้าที่เจ้าสวนข่อยซื้อ
มันเป็นน้ำเจ้ามือเหรอหันหันเป็นเยมือถือเลย
เทียข่อยสวนเจ้าซื้อ ฮะ
หันเยมือถือแล้ว
อืม ครับ
ไปหาหน่อยนะ
เป็นน้ำเล็กจอยนั่นแหละซื้อเลข
กินเขาทองคำมันเนี่ย
อืม อืม
เนี่ยครับข้าวเจ้าเนาะอาทิตย์เนาะ
อืมแล้วก็เจ้า
ครับข้าวเจ้าหักโอ้คักเลย
สอง
มะลิ หอมหอมเหมือนว่าหาดเนี่ยเข้ากันหมด
มันได้กระทะกันยัง
ห่อตัวกินหุงอื่นเต่า
หกสองสองค่ะ
เอาหมองไว้กับเต็มปากเต็มคอ
ไม่ไปสี่แปดหาอยู่เนาะสี่สองสองว่าเป็นที่เอ้ยบอกว่าสองสองแต่ที่แรกเลย
มันยังไง
เจ๊มือได้เลย
นะพี่น้อง หลังจากเขากินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องก็สิมาเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืนครับพุ่น แต่ว่ามันก็เหลียวบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นป่ากระโพดครับกำลังปลูกอยู่ โอ้ นาวิงมันปลูกอย่างไว้ ต้นอย่างบุนี่พี่น้อง แต่หมดนี่เป็นกระโพดหมดเลยครับนี่กระโพดหมดเลย เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง พยายามเว้นบรรยากาศดีดีครับอยู่นี่ ทุ่งนาอาซัน อืมกระโพดด้วยนี่ ปลูกกระโพดหมดเลย มันมืดเนาะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศทุ่งนาพี่น้องโอ้ทุ่งนาอาซัน กว้างใหญ่ บรรยากาศดีครับอยู่นี่ แห้งหนานาเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับมีแต่ความเขียวกระจีอยู่นี่ ทุ่งนามันนี่มีแต่เขางามกักอยู่นี่มันเป็นแบบว่านาดีนะครับนาเสมอนะครับนาลุ่มนะ เขางามครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ